สมัยมัธยมเนาะเพราะเราเรียนโรงเรียนเดียวกัน พอโตขึ้นมาหน่อยก็เข้าวงการเหมือนกันด้วย แล้วก็ ทำงานที่เดียวกันเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกัน
ครับก็สำหรับของเงินนะครับก็เจอกันตอน เล่นหนังเรื่องแรกด้วยกันครับ ก็ยังงงๆอยู่เลยว่าเออคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ย จนพอเราได้แบบ ได้ถ่ายหนังด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันในช่วงเวลาหนึ่งมันก็รู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งอะครับ ก็ไม่คิดว่าจะ เร็วขนาดนี้เหมือนกันครับ
มันจะมีคำพูดที่กัดโพสต์ว่าน่าจะรับสายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้น
คือ หลังๆเหมือนบีมเขาก็จะ คงจะเหงาไปแบบอะไรเงี้ย เขาต้องแบบ อยู่เจอเพื่อนตลอดแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่บีมมาหาที่บ้าน หลังๆก็ได้พูดคุยกันบ่อยครับแล้วเขาก็จะชอบโทรมาปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไร ในชีวิตเขา เพราะว่าเรามีหลายๆอย่างที่คล้ายกัน
ครับ
คุยกันเรื่องงานเรื่องการแสดงต่างๆแล้ว คือผมรู้เลยอะว่า ครั้งนั้นอะเขาต้อง โทรปรึกษาผมอีกแน่ๆ แต่ผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้รับ ก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้รับไม่ได้คุยกันเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสได้คุยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้น่าจะเป็น เดือนที่แล้ว ใช่ ไม่คิดว่าไม่รับสายครั้งนั้นแล้วจะแบบไม่ได้คุยกันอีกเลย บีเป็นเพื่อนที่ดีมากแบบ จริงใจมาก
อืม
ของเงินได้คุยกับ
เงินนะลูก
ได้คุยกับบีมไหม
ก็จริงๆของเงินเนี่ย ก็แทบจะไม่ได้คุยกับบีมเลย ก็คือคุยครั้งล่าสุดก็ประมาณปี62ซึ่งก็คือก็ตอนนั้นก็คือทักกันชวนกันไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่ค่อยได้คุยกัน ครับผม
สิ่งที่เงินประทับใจในตัวบีมตั้งแต่ตอนร่วมงานแรกๆเลยเราเห็นความอะไรในคนคนนี้บ้างครับ
บีมเป็นคนที่มีความอดทนครับแล้วก็ มีความตั้งใจในการทำงานมาก มากกว่าผมนะตอนนั้นเยอะมากๆให้คำแนะนำตลอดเวลา แต่ตอนนั้นคือผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ก็ยังดื้อมากๆไม่ฟัง แล้วก็มีเถียงบีมบ้างณตอนนั้น ซึ่งพอ ผมโตขึ้นผมก็รู้สึกว่า ไอการเถียงครั้งนั้นน่ะมันทำให้เรา เราก็รู้สึกไม่ดีอะที่แบบเฮ้ยไปเถียงเพื่อนคือเพื่อนก็อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้เรา จนตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกผิดนะแต่ก็ ไม่มีโอกาสได้ขอโทษนะครับ
เราเห็นเส้นทางของเพื่อนที่กำลังไปได้อย่างสวยงามมากๆแล้ว
เขากำลังจะไปได้สวยกับวงการบันเทิง
เออ เป็นความรู้สึกเสียดายหรือว่ายังไงบ้างพักก็ได้
คือ ผมก็รู้จักเขามาตั้งนานเนาะแล้วเขาก็อยู่น้องใหม่ มา เป็น10 ปีเนาะ เขาก็มีโอกาสได้ไปเล่น Netflix ต่างๆเริ่มมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาก็ยัง คือแกก็ยังโทรไปยินดีกับ ซีรีส์เคว้งของเขาแล้วเขาก็โทรมาปรึกษาเรื่องแบบ เขาก็ดูผลงานกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแกก็บอกว่า เออยินดีด้วยนะสำหรับโอกาสดีๆ Netflix ต่างๆคือ เราก็ยินดีกับเขาด้วยเนาะเพราะเรา อยู่ด้วยกันมานานนะครับก็เป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกัน ปรึกษากันเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็เขาก็พูดถึงผลงานล่าสุดของเขาว่าเขาทำได้แบบ เต็มที่มากๆเขาตั้งใจมากๆ แล้วก็บอกว่าเออแบบ ก็รอดูผลงานนะแล้วก็มีโอกาสอยากจะร่วมงาน กับบีมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยินดีกับเพื่อนมากๆ
สิ่งที่อยากบอกกับบีม ที่ยังไม่ได้บอก คืออะไร
คือ มันกระทันหันมากอะเนาะ ตอนแรกที่รู้มันพูดอะไรไม่ออกเลย คือ ไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำว่า จะไม่ได้คุยกันอีก แต่สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ก็ คิดถึงเขา เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากจริงใจมาก ผมคิดถึง แล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึงเหมือนกันคิดถึงรอยยิ้มเขาแววตาเขาแล้วก็ เสียงหัวเราะของเขาอะที่ มันมีแต่ความจริงใจที่ให้เพื่อนมาเสมอ ใช่ครับ ก็แต่ว่า เพื่อนก็ ไปสบายแล้วเนาะ ก็อยากให้เพื่อนหลับสบาย
ครับผมก็ อยากจะให้ บีมไม่ต้องคิดอะไรมากอีกต่อไปแล้วนะถ้าอยู่ข้างบนนั้นน่ะก็คือ คงไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วแล้วก็ ไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไปแล้ว ก็ ถ้าเกิดว่าเราได้เจอกันอีกใน ชาติหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็อยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกันอีก ครั้งหนึ่งครับ
คือ
วันนี้กัสเป็นตัวแทน
การเป็นตัวแทนขึ้นมา
อะไรนะครับ
กล่าวคำไว้อะไรด้วย
อะไรนะครับ
เป็นตัวแทน
กัสเป็นตัวแทน
บอกเราจะ
กล่าว
กล่าว
ได้ขึ้น
ไว้
คำไว้อะไรด้วยใช่ไหม
กล่าว
อ๋อใช่ครับก็ คุณแม่ก็อยากให้ขึ้นไปกล่าวอะไรถึงบีมหน่อยซึ่งแกก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ที่มีโอกาสได้ อย่างน้อยได้พูดความรู้สึก ครับหวังว่าบีมจะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ก็ทำเพื่อเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
ใช่
อืม ขอบคุณครับขอบคุณมากมากลูกเดี๋ยวยืน
ขอบคุณนะครับ
insert ครับ
ครับ